เด้อคุณแม่ อารุณเบยเบิกฟ้าเป็นมือใหม่ชายแสง และสายลมแห้งมาพัดได้ปันตีโหยโอ้ยใบกล้วย และแสนละถวยมาอุกในหัวใจข่อยเป็นเมียอบต.ใหม่ และเลือกตั้งแล้วบ่ทันได้เป็นตัวแทนพี่น้องไปในห้องนั่งสภาโอ้ย ละตาชุดใหม่นุ่งเบิ่งแล้วเข้าท่าเปิ้นพันว่าโตคัก จักรยานหรือว่ามอเตอร์ไซค์บ่อยากไปว่ามันลา และเหมาะสมกับตำแหน่งเพิ่นพันว่า ต้องเป็นโตโยต้าอีซูซุรุ่นใหม่
ทักทายสบายดีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับ พบกับผมทนายแดงนะครับ ในช่วงกฎหมายใกล้ตัวกับทนายแดงเช้านี้นะครับ เช้าของวันหยุดครับ วันอาทิตย์ที่ 10 ตุลาคม 2564 ครับ ก็มาเตือนมาแนะมาชี้กันอีกแล้วนะครับสำหรับการเลือกตั้งอบต.ที่จะมีขึ้นในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาอบต.หรือว่าสอบต.หรือว่านายกนะก็แล้วแต่นะครับ และวันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่ 11 ตุลาคม เตรียมพร้อมกันหรือยังครับสำหรับการสมัครวันแรกนะ 11 ถึง 15 ตุลาคมนะก็จะเป็นวันสมัครนะครับ ทั้งสอบต.และอบต.นะหลักฐานต่างๆเตรียมพร้อมกันหรือยังเอ่ยนะมีอะไรบ้างและข้อสังเกตข้อห้ามนะคุณสมบัติคร่าวๆนั้นนะผมว่ามาถึงณจุดนี้คนที่จะลงสมัครไม่ว่าจะเป็นสอบต.หรือว่าลงนายกนะครับ ก็ควรที่จะต้องรู้แล้วแหละนะอันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์เบื้องต้นง่ายๆแค่นั้นเองนะถ้ายังไม่รู้ในเรื่องคุณสมบัตินะครับ แล้วก็เอกสารหลักฐานต่างๆที่จะเตรียมนั้นก็อย่าเป็นซะเลยเนาะไม่พร้อม <laughs> แต่ยังไงก็แล้วแต่นะยังไงก็แล้วแต่แทบทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งระดับสสเลือกตั้งระดับไหนก็แล้วแต่ละครับนะมันก็มีปัญหาอุปสรรคครับ เตรียมไม่พร้อมก็คิดว่าพร้อมแล้วนะแต่วันสมัครนั้นพอไปสมัครขาดนั่นขาดนี่วันแรกนะที่จะเอาฤกษ์เอาชัยหน่อยที่จะสมัครก็ไม่พร้อมไม่พอนะก็อย่างเช่นเอาง่ายๆเลยครับเนี่ยการเลือกตั้งครั้งใหม่เนี่ยนะตามรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 เนี่ยแล้วก็การเลือกตั้งตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นที่มีการแก้ไขกันล่าสุดอะไรเงี้ยนะครับนะเขาเพิ่มคุณสมบัติเข้ามาอย่างกรณี นะผู้สมัครสอบตก็ดีผู้สมัครนายกก็ดีจะต้องมีอะไร จะต้องมีหลักฐานการเสียภาษี3 ปีย้อนหลัง นะเขาฟิกมาเลยนะครับปี61 62 63 3 ปีย้อนหลังในที่นี้ก็คือ61 62 63นะจะเอาปี50 51 52อะไรมาไม่ได้61 62 63จะต้องมีหลักฐานการเสียภาษีนะ ทีนี้ไอ้คนที่เสียปกติธรรมดาทั่วไปมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเขาก็ไปคัดถ่ายสำเนามานะหลักฐานการเสียภาษีแต่ละปี61 62 63มานะมาแนบประกอบกับอะไรครับ ใบสมัครของเขาก็ไม่มีปัญหา แต่ทีนี้นะทางปฏิบัติและความเป็นจริงเนาะ ในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยการเลือกอบต.ก็คือเลือกตั้ง ก็เหมือนกับเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันนะในท้องถิ่นในชุมชนในตำบลเนี่ยจะมีสักกี่คนนะ ที่พี่น้องประชาชนนะจะไปเสียภาษีครับเพราะส่วนมากก็พื้นฐานมาจากเกษตรกรชาวไร่ชาวนา ซึ่งโดยหลักการแล้วก็รายได้ไม่ถึงขั้นที่จะต้องเสียภาษีโดยตรงอยู่แล้วมีแต่เสียภาษีทางอ้อมอย่างเช่นภาษีมูลค่าเพิ่มอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะ ทีนี้ก็เป็นเรื่องใหม่เรื่องที่ผมได้แนะนำไปแล้วนะไปดูคลิปเอานะ แม้จะไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะเสียภาษีคุณต้องไปแจ้ง นะคุณต้องไปแจ้งแล้วให้มีหลักฐานว่าไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะเสียภาษี นะเพราะรายได้ไม่ถึง ต้องมีหลักฐานครับมีแบบฟอร์มถ้าไม่ได้เสียภาษีใช่ไหม แบบฟอร์มนี่ นะแบบฟอร์มบันทึกการให้ถ้อยคำของผู้ไม่ใช่ แบบฟอร์ม อะไรหนังสือยืนยันการไม่ได้เสียภาษีเนี่ยเขาเรียกว่าสถ/ผถ4/2อะไรเงี้ย แบบฟอร์มก็อยู่ที่กกต.แต่อย่างที่บอก บางคนเนี่ย นะจะรีจะเป็นสอบต.หรืออบต.นายกอบต.ในยุค 4G 5G แล้วเนี่ย ไปรอแต่ใบสมัครเดี๋ยวไปเอาใบสมัครที่ อบต.เอา นะเดี๋ยวนี้เขามีในเว็บไซต์นะท่านสามารถที่จะไปโหลดออกมาได้ตั้ง เมื่อไหร่ก็ได้นะจากเว็บไซต์กกต.เตรียมไว้เลยสิครับใบสมัครก็กรอกไว้เลยสิครับวันนี้นะกรอกไม่เข้าใจอะไรทั้งหลายก็ถามลูกถามหลานถามคนที่เขารู้กัน กรอกไว้เลยครับ นะติดรูปติดอะไรไว้เลย วันพรุ่งนี้ไปสมัครก็เตรียมนั่งเท่ๆรอสมัครอย่างเดียว นะหลักฐานเอกสารต่างๆใบรับรองแพทย์ไปเตรียมมายัง วุฒิการศึกษา นะยืนยันว่าจบม.ปลาย กรณีของนายกนะสบต.ไม่จำเป็นต้องแสดงวุฒิการศึกษานะ รูปถ่ายต่างๆพวกนี้ นะใบรับรองแพทย์สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน นะหลักฐานการเสียภาษี แล้วก็ใบสมัครกรอกกันเรียบร้อยหรือยังอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะแนะนำนะครับแนะนำไปแล้วล่ะจริงๆแนะนำไปแล้วไปดูเอาคลิปที่1ที่2ที่3ที่แนะนำไปวันนี้จะมาพูดเรื่องอะไร พูดอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไร เรื่องการย้ายทะเบียนบ้าน การย้ายทะเบียนบ้านเข้าไปในเขตอบต.นะจะหมู่บ้านไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ในเขตอบต.นะฮะย้ายได้ครับก็ย้ายปกติธรรมดาทั่วไป ผมก็เคยบอกตั้งแต่คลิปแรกแล้วคุณสมบัติเบื้องต้น ของคนที่สมัครสอบต.หรือสมัครนายกนะเขาเขียนไว้ชัดครับแทบทุกที่แล้วนะแทบทุกการสมัครนั่นแหละนะฮะไม่ว่าจะเทศบาลหรืออบจ.หรือว่าสสสวอะไรก็แล้วแต่นะจะต้องอะไรมีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตอบต.ที่สมัครรับเลือกตั้งในวันสมัครรับเลือกตั้งเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า1ปีนับถึงวันสมัครรับเลือกตั้งมีชื่อในทะเบียนบ้านพูดได้ง่ายนะปีหนึ่งเต็มๆแล้วจนถึงวันสมัครสมมติจะสมัครวันที่11ตุลาคมวันพรุ่งนี้นะ64คุณต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านนะอย่างน้อยๆก็ตั้งแต่วันที่11ตุลาคม2563ถึงวันที่11ตุลาคม2564ปีหนึ่งเต็มๆอันนี้สมัครได้แต่อ้าวมีแต่ด้วยนะแต่สมัครไปแล้วอาจจะมีปัญหาก็ได้อ้าวทำไมถึงพูดอย่างนั้นเล่นดินและทนายแดงสมัครไปแล้วอาจจะมีปัญหาก็ได้ถ้าหากท่านผู้สมัครไม่ว่าจะเป็นสอบต.หรือว่าจะเป็นนายกก็แล้วแต่นะครับท่านแม้จะมีชื่อในทะเบียนแต่ตัวตนของท่านเนี่ยไม่ได้อยู่จริงนะไม่ได้อยู่จริงพูดง่ายๆก็คือนะก็คิดว่าคาดว่าจะมีการสมัครอบต.ในปลายปีนี้นะปรากฏว่าปีที่แล้วเฮ้ยเอางี้ก็แล้วกันนะญาติพี่น้องก็เชียร์เพื่อนก็เชียร์แล้วเกินนะครับมาลงอบต.ให้หน่อยมาลงนายกลงสอบต.ให้หน่อยคนเก่านะไม่ได้เรื่องนะมาลงให้หน่อยปรากฏว่านะตั้งแต่เด็กละนู่นไปทำงานอยู่ภูเก็ตหาดใหญ่กรุงเทพกรุงไทยไปนะไม่เคยกลับมาบ้านเลยแต่เอาละบั้นปลายชีวิตจะเกษียณหรือเกษียณแล้วนี่นะอยากจะมารับใช้พี่น้องชาวบ้านอยากจะกลับมาอยู่บ้านนะแล้วก็ตัวเองก็โอ้โหมีความรู้มีประสบการณ์มากมายเยอะแยะว่างั้นเถอะนะครับก็เลยวางแผนตั้งแต่ปี2ปีที่แล้วย้ายชื่อเข้ามาในทะเบียนบ้านนะในหมู่บ้านที่เป้าหมายที่ตัวเองจะกลับมาท้องถิ่นตัวเองเนี่ยนะย้ายแต่ชื่อเข้ามาแต่ตัวเองไม่ได้เข้ามาเลยพอวันถึงวันสมัครวันที่11ตุลาวันพรุ่งนี้มาสมัครปุ๊บเนี่ยสมัครได้ไหมครับสมัครได้คุณสมบัติครบนะฟังดีๆนะสมัครได้นะ เพราะ ตามคุณสมบัติเนี่ยที่ผมบอกไว้เนี่ยมีชื่อในทะเบียนบ้าน1 ปีโอเคได้ไม่เหมือนกับผู้ใหญ่บ้านนะ ผู้ใหญ่บ้านเขาจะตรวจเช็คแล้วก็สอบถามด้วย ผู้ใหญ่บ้านถ้าสมัครผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะฮะ ต้องมีภูมิลำเนาและพักอาศัยอยู่จริงและก็มีชื่อด้วย 2-3 อย่างประกอบกันเขาจะต้องถูกสอบถูกถาม ต้องให้ข้อความไป นะถ้าท่านให้ข้อความไปไม่ถูกต้องแล้วก็เป็นแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานนั่นคือผู้ใหญ่บ้านแต่กรณีของ การเลือกตั้งนายกอบต.นะครับหรือแม้แต่เทศบาลหรือแม้แต่ อบจ.ก็แล้วแต่เหมือนกันครับใช้กฎหมายอันเดียวกัน เพียงแค่มีชื่อในทะเบียนบ้านเอาทะเบียนบ้านมาอ้างโอเค ก็มีชื่อก็เรียบร้อยเขาไม่ได้สอบถามรายละเอียดแต่นั่นไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหาไงที่ผมบอกไว้ นะจะมีปัญหาแน่ถ้าหากว่าท่านย้ายมาแต่ชื่อ แต่ตัวตนไม่เคยอยู่จริง และ นะ ฟังดีๆฮะ การที่ย้ายมาแต่ชื่อตัวตนไม่มีอยู่จริงเป็นการย้ายมา เพื่อเจตนา ในการที่จะวางแผนเตรียมการในการที่จะลงสมัครสอบต.หรือนายกอบต.นะ อันนั้นรายละเอียดก็ไปดูเอาว่าเจตนาก็ต้องขึ้นอยู่กับพฤติกรรมละครับอันนั้นเข้าไปว่ากันเป็นกรณีกรณีไปอย่างเช่นมาประกาศกับพี่น้องเมื่อ2 ปีที่แล้วผมจะกลับมาหาพี่น้องผมจะมาลงสมัครอบต.ผมจะมาสมัครนายกนะ นะผมจะย้ายชื่อเข้ามานะวางแผนเตรียมการไว้อย่างนี้นะกรณีอย่างนี้ตัวเองก็ยอมรับพูดปราศัยพูดหาเสียงพูดเกริ่นไว้ตั้งแต่เมื่อปี2 ปีที่แล้วแล้วก็ย้ายชื่อเข้ามาเนี่ยนะอันนี้ก็โดนแน่นอนมีปัญหา นะ มันมีความผิดนะ กฎหมายไปดูนะครับพรบสภา การเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นนะ มาตรา 48อ่ะดูเอาแล้วกันนะเดี๋ยวพาดูเพื่อให้มันชัดเจนเนาะต้องขออนุญาต อ่านให้ดูคร่าวๆนะมาตรา 48 เขาว่าไง 48 นะดูอีกครั้งหนึ่งนะพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นนะ ห้ามมิให้ผู้ใดดำเนินการย้ายบุคคลเข้ามาในทะเบียนบ้าน เพื่อประโยชน์ในการเลือกตั้งโดยมิชอบการเลือกตั้งในที่นี้ก็คือทั้งมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและการลงสมัครรับเลือกตั้งนะ กรณีต่อไปนี้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าย้ายบุคคลเข้ามาในทะเบียนบ้านเพื่อประโยชน์ในการเลือกตั้งโดยมิชอบเขาใช้คำนี้ นะหนึ่งก็คือย้ายบุคคลตั้งแต่5คนขึ้นไปที่ไม่มีชื่อสกุลเดียวกันเข้ามาในทะเบียนบ้านเพื่อให้บุคคลดังกล่าวมีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่จะมีขึ้นภายใน2ปี ก็ย้าย ตั้งแต่5คนขึ้นไป นามสกุลก็ไม่ใช่นามสกุลเดียวกันนะย้ายเข้ามาถูกสันนิษฐานไว้ก่อน นะว่าจะเป็นการย้ายขึ้นมาโดยมิชอบ นะเพื่อประโยชน์แห่งการเลือกตั้ง นะ2ปีนะย้อนหลังไปนะกรณีอย่างนี้ อันที่2ย้ายบุคคลเข้ามาในทะเบียนบ้านโดยบุคคลนั้นมิได้อยู่อาศัยจริง มิได้อยู่อาศัยจริง เห็นไหม เนี่ยฮะจะมีปัญหาคุณสมัครได้นะจำไว้นะ ไม่ใช่ไม่สมัครไม่ได้นะสมัครได้เพราะในการสมัคร กฎหมายเพียงบอกแค่ว่า คุณมีชื่อในทะเบียนบ้านเอาทะเบียนบ้านมาโชว์แค่นั้นแต่หลังจากสมัครไปแล้วถ้ามีคนร้องเรียน นะฝ่ายตรงข้ามร้องเรียนขึ้นมาบอกว่าอุ้ยเขาไม่มีชื่อจริงเขาไม่มีตัวตนมาอยู่จริงนะขัดกับมาตรา48เจตนาของเขาเอาชื่อเข้ามาแล้วก็มาสมัครเพื่อสมัครการเลือกเพื่อประโยชน์ในการเลือกตั้งเท่านั้น ไม่มีเหตุผลอะไรเลยไม่ใช่ว่าจะย้ายเข้ามาเพื่อเรียนหนังสือจะย้ายเข้ามาเพื่อทำงานในบริษัทในนั่นในนี่ย้ายเข้ามาในกรมกองทหารอะไรเงี้ยนะถ้ากรณีอย่างนั้นโอเคมีเหตุมีผลไม่เป็นไรแต่ถ้าย้ายเข้ามาลอยๆเข้ามานะ เนี่ย อาจจะมีปัญหามีโทษนะ โทษจำคุกไม่เกิน2 ปีนะ กรณีย้ายเข้ามาแล้วตัวตนไม่ได้เข้ามาอยู่จริง นะเพื่อเจตนาเพื่อประโยชน์ในการเลือกตั้งถือว่าเป็นการกระทำโดยมิชอบ นะทำให้การ เลือกตั้งครั้งนั้นท่านจะได้มาโดยเฉพาะท่านได้มาโอ้โหน่าเสียดายนะถูกร้องเข้ามาเนี่ยนะมีปัญหาแน่กรณีนี้นะ มีชื่อแต่ไม่มี ตัวตนที่จะมาอยู่จริง นะ อันนี้ก็ย้ำเน้นให้ฟัง หลายคนกลัวหรือยังเนี่ย กลัวแล้วบางคนก็นึกไม่ถึงเอ๊ะมันมีด้วยเหรอเคยได้ยินแต่ผู้ใหญ่บ้านกำนัน นะแต่กรณีอบต.ก็สมัครได้เนี่ยบางคนอาจจะมาว่านะ วันพรุ่งนี้ก็สมัครได้นะ เพียงแต่ท่านโชว์ทะเบียนบ้านท่านสมัครได้แต่สมัครไปแล้วโดยเฉพาะถ้าได้ไปแล้วเนี่ย นะถ้าไม่ได้เขาคงไม่สนใจที่จะร้อง ได้เป็นอสอบต.เป็นนายกแล้วเนี่ยครับ มาตรา48เนี่ยจะเป็นเครื่องมือ นะ สำหรับคนที่เขาจะร้องกันไม่ใช่ชี้แนะชี้นำให้ร้องกันนะก็พูดเรื่องข้อกฎหมายมันมีเขียนไว้อย่างเนี้ยจะให้เข้าใจว่ายังไงล่ะนะชื่อไม่มีแต่ชื่อไม่มีตัวตนอย่างเงี้ยเขาก็ร้องทีหลังได้ นะครับขึ้นอยู่กับกกต.จะสืบดูนะครับว่ามีเหตุมีผลในการย้ายเข้ามาอยู่ไหมอย่างที่ผมว่า นะย้ายเข้ามาเพื่อการศึกษาเพื่อการเรียนบางคนย้ายเข้ามาเรียน นะที่มข.นะในทางระเบียบกฎหมายเขาต้องย้ายเข้ามานะ ต้องย้ายอันนี้เหตุผลมีเหตุผลครับมีเหตุผลย้ายทะเบียนเข้ามา ตัวตนไม่อยู่ตัวตนปรากฏว่าจบไปแล้วยังไม่ได้ย้ายออกนะตัวตนไม่อยู่อะไรเงี้ยนะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะอันนั้นก็มีเหตุผลอันนั้นไม่ผิดสมมุติจะลงอบต.นะแต่ว่าย้ายเข้ามาโดยไม่มีเหตุผลอะไรเนี่ยระวังนะโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีเหมือนกับเรื่องการหาเสียงอันนี้ผมต้องย้ำเน้นอีกนะช่วงนี้มันจะเป็นช่วงน้ำทุ่งน้ำท่วมอะไรทั้งหลายเนี่ยใครที่ไปหาเสียงช่วงนี้หาเสียงได้ครับเพราะกฎหมายเขาบอกว่ายังไงคุณสามารถที่จะหาเสียงได้ตั้งแต่วันที่กระทรวงมหาดไทยเขาประกาศให้อบต.หรือสอบต.เนี่ยพ้นจากตำแหน่งคือวันที่1 ตุลาคม ก็คือ1 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ หาเสียงได้ นะแต่สิ่งที่สำคัญ ยิ่งกว่าการหาเสียงคือ คุณอาจจะนึกไม่ถึงว่า ทุกอย่างจะต้องเก็บเป็นค่าใช้จ่าย นะทุกอย่างจะต้องเก็บเป็นค่าใช้จ่ายคุณจะต้องรายงานนับตั้งแต่วันที่1 ตุลาคุณเริ่มออกที่จะไปพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวบ้านแนะนำตัวเองนะว่าผมอาจจะอาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องนะในนามอบต.แม้จะยังไม่สมัครวันที่11ก็แล้วแต่ตั้งแต่วันที่1เป็นต้นมาเนี่ย นะคนต้องเริ่มมีค่าใช้จ่ายล้อหมุนก็อย่างน้อยก็ค่าน้ำมันรถเข้าใจไหมยิ่งถ้ามีผู้ติดตามไป3 คน 5 คนอันนั้นคือผู้ช่วย หาเสียงแล้วผู้ช่วยหาเสียงนั้นก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแม้คุณจะเป็นเพื่อนคุณไม่ได้จ้างวานไปวานเฉยๆแต่ไม่ได้จ้างแต่ในทางกฎหมายเขาไม่ได้ว่าอย่างนั้นครับคุณต้องตีเป็นราคาค่าตัวค่าจ้าง อย่างน้อยๆก็ต้องค่าแรงขั้นต่ำเห็นไหมฮะต้องลงนะ บางคนจะไปลงบัญชีค่าใช้จ่ายลงตอนไหนครับลงตั้งแต่วันที่1 ตุลาเอ้ยวันที่11 ตุลาวันสมัครไป ลงค่าอะไรค่าสมัครนะค่าสมัคร 1,000 สำหรับสอบต. 2,500 สำหรับนายกก็ลงไปค่าถ่ายรูปค่าถ่ายเอกสารอะไรทั้งหลายก็ลงไปลงแต่วันที่11เพราะเข้าใจโดยสุจริตว่าตัวเองสมัครวันที่11 ตุลาคือวันพรุ่งนี้ก็เลยต้องลงแต่วันพรุ่งนี้แต่ความเป็นจริงมีคนไปถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะแล้วคุณก็ออกโซเชียลแล้วนะไป เยี่ยมพี่น้องชาวบ้านที่น้ำท่วมนะตั้งแต่วันที่2ที่3 ตุลาคมก่อนวันที่คุณจะสมัครแล้วปรากฏว่าคุณไม่มีค่าใช้จ่ายคุณไม่ลงค่าใช้จ่ายเลยเขาถ่ายวิดีโอออกมาคุณไป 3-4 คนนะไปกับลูกน้องทีมงานนะก็ถือว่าเป็นผู้ช่วย นะในการหาเสียงก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นคุณไม่ได้ลงเรียบร้อยนะครับ เรื่องเล็กๆแค่นี้ กฎหมายมันก็เป็นกฎหมายนะ คุณไม่ลง นะคุณไม่ลงรายการค่าใช้จ่ายในวันที่2ที่3 ตุลาคมก่อนที่คุณจะสมัครคุณไม่ลง มีปัญหาแล้วครับเข้าใจไหมฮะถือว่าปกปิดนะ ไม่ได้แจ้งค่าใช้จ่าย โทษถึงจำคุกนะโอ้หลายปีด้วยก็ไม่อยากจะมาย้ำเน้นเรื่องจำคุกหรอกนะเดี๋ยวจะหาว่าขู่กันแต่ก็ต้องพูดตามกฎหมายมันเป็นอย่างนี้ครับ นะเจตนาก็เพื่อที่จะเตือนไว้อะไรที่จะป้องกันแก้ไขได้นะแต่ในตอนนี้ก็ป้องกันแก้ไขได้ หรือบางคนนะไปหาเสียงมาแล้ววันที่2ที่3ปรากฏว่าไม่ได้ลง รายการค่าใช้จ่ายก็ยังไม่ได้ ก็ยังไม่ได้วิกฤตนะฮะยังไม่ได้มีปัญหาแล้วครับคุณก็ไปลงย้อนหลังก็ได้เพราะว่าเขาต้องให้ยื่นภายใน90วันหลังจากวันที่28พฤศจิกาหลังจากวันเลือกตั้งนะฮะคุณก็ไปทำหลักฐานมานะอันนี้ไม่ถือว่าเป็นการย้อนหลังไม่เกี่ยวกันครับเอาตามความเป็นจริงจะย้อนหลังแต่ว่าเอาตามความเป็นจริงว่าวันที่2ที่3นะคุณพาทีมงานออกไปช่วย พี่น้องชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมไปขนข้าวขนของเขาไปดูแลพี่น้องชาวบ้านเขาแต่ ทีนี้อันนั้นคือกรณีที่คุณจะต้องลงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่ารถค่าลาค่าคนที่ไปนะฮะแต่ทีนี้ ปรากฏว่าไปลงค่าใช้จ่ายค่าอะไรครับแม่ถือใจซื่อฮะ ไปลงค่าใช้จ่ายค่าถุงยังชีพ ค่าถุงยังชีพถุงหนึ่งก็ประมาณ400-500สมมติอย่างนี้นะ ถุงยังชีพ10ถุง100ถุงก็ว่ากันไปแม่คุณก็บอกใสซื่อบริสุทธิ์เหลือเกินคุณก็ไปลงว่าค่าถุงยังชีพที่ให้กับพี่น้องชาวบ้านช่วยเหลือน้ำท่วมดูดีนะฮะ แต่กฎหมายนั้นมันจะมีกฎหมายอีกข้อหนึ่งนะรู้สึกจะเป็นมาตรา65หรือ60อะไรเนี่ยแหละดูได้ดูชัด มาตรา อะไร นี่ไงหัวใจหลัก คือมาตรา65หัวใจหลักในเรื่องการกระทำผิดหรือไม่ผิดเนี่ย ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะพูดง่ายๆคือมาตรา65ของการเลือกตั้งอบจ.หรือเทศบาลถึงอบต.ก็ดี ผู้ใดห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนหรือของผู้อื่น นะจัดให้หรือสัญญาว่าจะให้อะไรพวกนี้เห็นไหม ปรากฏว่าคุณไปแจกถุงยังชีพคุณเข้าใจได้สุจริตว่ายังไม่เลือกตั้งก็ยังไม่เป็นไรไม่ได้ไง นะฮะถือว่าคุณให้ไปแล้ว คุณให้ไปแล้วไม่ใช่สัญญาให้เลยคุณให้ไปแล้ว นะเพื่อจูงใจอะไรครับพอมอบถุงยังชีพไปสวัสดีครับผมฝากด้วยนะครับทนายแดงนะครับนะเบอร์500นะจะลงนายกอบตเนี่ยนะครับฝากด้วยนะครับเรียบร้อยแล้วครับเขาถ่ายวิดีโอไว้เรียบร้อยหมดนะคุณแม่ อยากจะให้พี่น้องชาวบ้านได้รู้ว่าตัวเองมาแสดงจิตอาสาช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านลงโซเชียลอีกต่างหากก็เรียบร้อยแล้วครับมัดตัวเองเลยใช่ไหม กรณีอย่างนั้น เอ้าผมก็หาเสียงผมก็ลง ค่าใช้จ่ายอยู่นะ เรื่องน้ำมันรถอะไรทั้งหลายไปเมื่อวันที่2ที่3ผมลงนะ แล้วก็ค่าถุงยังชีพผมก็ลงค่าใช้จ่ายนะก็นั่นแหละตัวเองไปลงค่าถุงยังชีพมันก็มัดตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเองไปให้หรือสัญญาว่าจะให้แล้วนะที่เป็นทรัพย์สินเพื่อจูงใจให้เขาเลือกตั้ง ไม่จูงได้ยังไงล่ะครับพอจ่ายพอแจกไปแล้วเนี่ยครับผมทนายแดงครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแล้วก็มอบให้ถุงยังชีพนะนายกนะครับนายกนะครับมาออกโซเชียลอีกมันชัดเจนแล้วครับดิ้นไม่หลุดแล้วครับอันนี้ระวังไว้ก็แล้วกันตั้งแต่1 ตุลานะ ถือว่ากฎหมายเขาเคาะระฆังเป้งแล้วนะคุณจะทำอะไรหาเสียงอะไรทั้งหลายแม้คุณจะยังไม่สมัครวันที่11นะคือวันพรุ่งนี้นะ ถ้าในช่วงตั้งแต่1 ถึง 10เนี่ยคุณไปหาเสียงหาอะไรทั้งหลายระวังตีๆค่าใช้จ่ายนะไม่อย่างนั้นคุกนะ ไม่อย่างนั้นคุกนะกรณี หาเสียงแล้วไม่ลงค่าใช้จ่ายเนี่ยนะแค่6 เดือนแต่ถ้าว่าให้สัญญาว่าจะให้แจกถุงยังชีพ มันไม่6 เดือนแล้วอันนี้เนี่ย มันเป็น10 ปีแล้ว โทษจำคุกนะไม่ต้องไปพูดถึงนะคุณได้เป็นนายกคุณได้เป็นสอบต.คุณก็ถูกตัดสิทธิ์หมดแหละครับนะ ติดคุกแล้วมันจะมาเป็นได้ยังไงล่ะใช่ไหมฮะนี่ครับเรามัดระวังอ้าวโดยสรุปแล้วพรุ่งนี้11 ตุลาคมนะ เตรียมตัวพร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมกันหรือยัง เดี๋ยววันหน้า วันต่อๆไปค่อยๆมาพูดให้ชี้แนะชี้นำจะหาเสียงยังไงวิธีการหาเสียงนะครับอุ้ยบางคนเนี่ย มือใหม่ไฟแรงไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงในการหาเสียงนะก็มีเทคนิควิธีการประสบการณ์ตรงนะมาชี้แนะชี้นำนะไม่ใช่มาพูดให้เชื่อนะแต่ว่าเป็นการชี้แนะชี้นำชี้ทางว่าบางคนคิดอะไรนึกอะไรไม่ออกนะ ประเภทที่ซื่อใสบริสุทธิ์นะก็ดีฮะซื่อใสบริสุทธิ์แต่ไอ้พวกที่ตั้งใจที่จะทำผิดกฎหมายซื้อสิทธิ์ขายเสียงไอ้พวกนี้มันชั่วร้ายไม่อยู่ในความหมายของผมที่จะต้องไป นะ ช่วยเหลืออะไรหรือแนะนำอะไรจริงๆอยากจะให้วิบัติโดยซ้ำไปพวกนี้พี่น้องประชาชนต้องช่วยกันดูแล แต่สำหรับคนที่พร้อมที่จะทำการบ้านการเมืองโดยเฉพาะการเมืองท้องถิ่นให้มันถูกต้อง นะให้มันบริสุทธิ์ซึ่งเป็นพื้นฐานของประชาธิปไตย นะบ้านเมืองของเราหวังได้ไหมล่ะไอ้พวกนักการเมืองระดับใหญ่ๆโตๆนะครับก็ไปคิดเอาเองว่าหวังได้ไหม แต่ว่าถ้าหากว่าสุดท้ายป้อมปราการด่านสุดท้ายก็คือการเมืองท้องถิ่นของเราเนี่ยก็ยังไม่มีความหวังให้กับพี่น้องประชาชน ก็อยู่ยากแล้วครับพวกเราใช่ไหมฮะ แต่เราก็หวังว่าพี่น้องประชาชนนั้นนะจะเข้าใจและก็ผู้สมัครก็จะเข้าใจและทำให้มันถูกต้องให้มันสะอาดบริสุทธิ์โปร่งใสเข้าไปในสภามือในสภามันถึงจะไม่ขัดศรัทธาประชาชนนะครับนะก็แนะนำกันไปวันนี้ก็คงใช้เวลาเพียงเท่านี้มีความสุขในวันหยุดนะครับนะพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับไปทำหน้าที่อาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องสมัครรับเลือกตั้งนะผ่านพ้นไปด้วยดีสวัสดีครับ